สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านทบทวนนะคะก็คือเล่มสีแดงเล่มนี้นะคะอ่านคล่องท่องเก่งเล่มที่หนึ่งนะคะแบบฝึกอ่านก็จะอยู่ที่หน้าสามสิบสี่แล้วก็สามสิบห้านะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านคำทั้งสองแผ่นนี้นะคะก่อนที่เราจะมาฝึกอ่านคำทั้งสองแผ่นนี้นะคะคุณครูมีเพลงสระอุมาให้เด็กๆฟังกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงนี้กันดูนะคะเด็กๆ
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงรายมาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงรายเสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้เขียนสระอุอยู่ล่างไงตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทยมาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงรายมาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงรายพุ่มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจเป็นคำไทยที่มีเสียงอุมาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงรายมาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านทบทวนนะคะอ่านคล่องท่องเก่งเล่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นแบบฝึกอ่านหน้าสามสิบสี่แล้วก็สามสิบห้านะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูหน้าสามสิบสี่ก่อนนะคะ ฝึกอ่านสระอุ ยุ อ่านว่า ยออุยุ ยออุยุ ปออุปุ คออุคุ ยออุงอ ยุง คออุยอคุยหออุนอหุนไม่โทหุ้น พออาพา ยออุยุพายุ ปออีปีกออุนอกุลปีกุลกออางอกาง มออุงอมุงไม่โท มุงกางมุง ฝึกอ่านสระอุ ยุ ปุ คุ ยุง คุย หุ้น พายุ ปีกุล กางมุ้ง เด็กๆฝึกอ่านคำหน้า สามสิบสี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อัดคลิปวิดีโอการอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วก็ลงมือเขียนคำเหล่านี้ลงในสมุดของตัวเอง ให้สวยงามนะคะเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อกับชั้นค่อยส่งงานคุณครูนะคะ ฝึกอ่านคำหน้า สามสิบห้า นะคะ หอมออา หมา นออยอนอยไม่โท น้อย ปออุกอ ปุก ปออุยอ ปุย หมา น้อย ปุก ปุย คออุยอคุยไม่โท คุย ดออินอ ดิน ขออึนอขึนไม่โท ขึ้น มออา มา คุยดินขึ้นมา หอนออู หนู คออุยอ คุย บออกอ บอก ตออา ตา หนู คุย บอก ตา ออา อา สออา สา ดออุ ดุ ดออู ดู อา สา ดุ ดู ฝึกอ่านคำ หมาน้อยปุกปุย คุยดินขึ้นมา หนูคุยบอกตา อาสาดุดู เด็กๆฝึกอ่านคำหน้า สามสิบห้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมอัดคลิปการอ่านทั้งสองแผ่นนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ เขียนคำเหล่านี้ลงในสมุดของเราด้วยตัวบรรจงสวยงามนะคะ แล้วก็ค่อยเขียนชื่อกับชั้นและพร้อมกับส่งงานคุณครูให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ